ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่มาร่วมประชาสัมพันธ์ข่าวการ ปฏิบัติงานของ คณะกรรมการบริการนะครับ โดยเฉพาะคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ ในการปราบปรามป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ นำเสนอผลงานเพียงบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเตือนภัยให้เอ๊ะนะครับว่าอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของที่ปปงบอกว่ามีเงินจำนวนเกือบ 30,000 ล้านที่ถ้าผ่านแล้วอาจจะได้คืนกับประชาชนที่เป็นผู้เดือดร้อนนะครับ ตรงนี้ความชัดเจนคืออีกระยะนาน
คือเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ช่วยเลขาได้นำเสนอให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบก็คือ เป็นการคืนในคดีนะครับ คือคดีที่ทางเจ้าที่ตำรวจหรือ DSI จับส่งปปงไปจับแล้วก็ส่งดำเนินคดีไป แล้วก็มีรายงานไปที่ปปง ปปงมีการตรวจสอบข้อมูลแล้ว พบพยานหลักฐานมีความเชื่อมโยงกับความผิดมูลฐานจริงนะครับ ก็ออกคำสั่งในส่วนเกี่ยวข้องตามกฎหมายปปง แล้วก็ ทรัพย์สินที่ท่านพูดท่านบอกว่าคนละส่วนกับ ไอ้ 3,000 ล้านที่เป็นเงินค้างท่ออยู่ในบัญชีม้าต่างๆนะฮะ อันนี้คือเงินที่ดำเนินคดีอยู่ระหว่างการดำเนินคดี แล้วก็ จะต้องนำมาสู่การเฉลี่ยทรัพย์คืนครับ
ในส่วนของบัญชีม้าครับมีข้อมูลว่าเดี๋ยวนี้ครับเขาใช้วิธีการหลอกไปเพื่อเป็นม้า แล้วพอบัญชีตายก็ปล่อยกลับมา แต่ม้าที่ถูกปล่อยกลับมาก็ถูกดำเนินคดีอะครับ ตรงนี้เราจะมีการคัดแยกยังไงไหมครับ
คือคำว่าหลอกเนี่ย ต้อง ดูเป็นกรณีไป ถ้าเป็นกรณีที่รู้อยู่แล้วว่าเปิดบัญชี มีค่าตอบแทน แล้วก็ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของ สแกมเซ็นเตอร์ อันนี้คงจะต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังนะครับ ว่าจะเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้สมัครใจในตอนต้นนะครับ มันมีความแตกต่างอยู่ในสาระตรงนี้นะครับ
ครับ รบกวนขอประเด็นเรื่องตรวจสอบการซื้อขายตำแหน่งครับ มีที่คุณอัจฉริยะเขาออกมาร้องอะครับ ว่าวันนี้จะไปที่สำนักงานจเรครับ ว่ามีการซื้อขายตำแหน่งที่ตำรวจภูธรภาค 4อะครับ
ครับก็ผมก็ทราบตามข่าวนะครับ เดี๋ยวถ้าได้รับมอบหมาย หรือได้ทางจเรได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบอย่างจริงจัง นะครับ อันนี้ยืนยันได้นะครับ แล้วผมก็นำเรียน พี่น้องประชาชนนะครับ ว่าในกระบวนการตรวจสอบของตำรวจเราเนี่ยนอกเหนือจากการตรวจสอบ ในระบบของจเรตำรวจแล้วนะครับ เราก็ยังมี คณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ หรือที่เราเรียกว่ากรตร.ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานอิสระตามกฎหมายตำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบของเราเนี่ยท่านไว้วางใจได้นะครับ โดยเฉพาะกรตร.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่ไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับของผู้ถูกตรวจสอบ ก็คือไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของท่านผบ.ตร.แต่อย่างใดครับ
ตอนนี้เรามีข้อมูลไหมครับ ตามที่ทางคุณอัจฉริยะเอ่ยมาเบื้องต้นนะครับ
ก็เดี๋ยวขอให้ได้รับเรื่องก่อนนะครับ
เห็นเมื่อวานได้มีการเรียกมาชี้แจงอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของตำรวจภูธร ภาค 4ค่ะ
ส่วนนี้ผมยังไม่ทราบนะฮะ
ท่านผบ.ก็คือยังไม่ได้สั่งการให้ทางจเรตรวจสอบทั้งภาค 8 และภาค 4
ตอนนี้ยังครับยังครับ
ส่วนของผู้บัญชาการภาค8นี่อยู่ที่จเรไหมมีการร้องที่จเร
ยังครับก็เดี๋ยวรอที่ทาง
คุณอัจฉริยะ
คุณหนึ่งบอกนะว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะจะมายื่นเรื่องร้องเดี๋ยวก็คงต้องขอดูตรงนั้นด้วยนะครับ
ถ้ากับว่าทางภาค8กับภาค4ตอนนี้ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร
เรื่องยังไม่ได้มาถึงเจเลแล้วกันอย่างนี้นะครับ คงมีการดำเนินการในส่วนอื่นไปแล้วนะครับ
ประเด็นที่มีกับท่าน บิ๊กโจ๊กตอนนี้ได้มีการฟ้องหรือว่าดำเนินคดีกลับไปหรือยังบ้างคะ
เรื่องอะไรครับ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่ออกมาแฉแล้วก็มีการกล่าวหาในส่วนนี้
ในส่วนไหนครับ
ทางองค์กร
ส่วนรวมหรือส่วนตัว
ส่วนตัวท่านด้วยค่ะ
เอาส่วนตัวผมเรียนไปแล้วนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องของการสงวนสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครก็ตามที่ได้รับความเสียหายก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลก็ว่าไป ในส่วนขององค์กรนะครับก็เป็นเรื่องที่ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องพิจารณานะครับ เป็นกรณีไป